เหมือนใหม่เลย รอยแผลมันก็จะจางลง ตอนนี้เหมือนสภาพเหมือนเดิมเลยนะคะ แทบจะมองไม่ออกเลยว่าเมื่อกี้มันโดนความร้อน พบกับทำไปสไตล์ฉัน Channel
สวัสดีค่ะ ทำไปสไตล์ฉันวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์เนื้อไม้กันนะคะ แต่เอ๊ะ หากเนื้อไม้เรามันมีรอยชำรุดจากความร้อนเนี่ย เราจะมีเทคนิคหรือเคล็ดลับในการแก้ไขปัญหานี้ยังไง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะคะ
เอาผ้าพรมน้ำยาดันฝุ่นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้
ตัวน้ำยาดันฝุ่นจะช่วยดูดซับฝุ่นละออง รวมถึงช่วยรักษาพื้นผิวไม้ให้เงาวับด้วยนะคะ
เอ๊ะ อันนี้อะไร อืม เข้าใจว่าเป็นรอยจากตัวกาน้ำแน่ๆเลย แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ เอามาวาง แน่นอน ทำให้เนื้อไม้เนี่ยมันไม่ไหม้นะคะ แต่ว่าไอตัวชะแลกที่มันเคลือบกับเนื้อไม้เนี่ย มันก็จะเป็นด่าง เดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีการทำให้เนื้อไม้กลับมาสู่สภาพเดิมนะคะ วิธีการเราก็จะเอาตัวมีดที่มีความคมนี่นะคะขูดเข้าไปบนพื้นผิวที่มันเป็นรอย รอยที่โดนความร้อน ไม่ต้องออกแรงมากนะคะ เอาแค่ผิวผิวผิวหน้ามันออก แล้วเราก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด ก็จะเห็น เห็นว่ารอยมันก็จะเริ่มจางลงนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวพื้นผิวที่โดนความร้อนเนี่ย เราก็ขูดออกไปเบื้องต้นระดับหนึ่ง จริงๆแล้วการขูดพื้นผิวออกไปเนี่ย ทำให้ตัวน้ำยาที่เคลือบเนี่ยมันบางลงเนาะ มันก็จะไม่ค่อยดีหรอกค่ะ แต่มันก็เป็นวิธีที่เราจะซ่อมตัวพื้นผิวให้ ให้ตัวสีของมันมีความสม่ำเสมอกับผิวเดิมมากที่สุดนะคะ เราใช้ผ้าเนาะ แตะขี้ผึ้งออกมานิดนึง แล้วก็แต้มแต้มบริเวณที่เป็นพื้นผิวที่มันเป็นแผล แล้วเราก็เอาเช็ดถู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 เหมือนใหม่เลย รอยแผลมันก็จะจางลง ตอนนี้เหมือนสภาพเหมือนเดิมเลยนะคะ แทบจะมองไม่ออกเลยว่าเมื่อกี้มันโดนความร้อน เมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค วิ้งวิ้งเลยค่ะ
เห็นไหมคะ รอยตำหนิบนพื้นผิวเฟอร์นิเจอร์เนื้อไม้ของเราก็หายไปแล้วนะคะ เคล็ดลับสำคัญก็คือต้องมีขี้ผึ้งเนี่ยแหละค่ะ ขัดขัดถูถูให้เนื้อไม้ของเราใสปิ๊งเงาวับเหมือนเดิมเลยนะคะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ อยากแบ่งปันก็กดแชร์ แต่หากไม่อยากพลาดกับภารกิจหน้าในทำไปสไตล์ฉัน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันให้เยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ